มาต่อกันที่ทางด้านของเกษตรกรกันบ้างดีกว่าค่ะ ทางด้านของสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะคะเพื่อเกษตรกรรมค่ะได้มีการทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงนะคะกับการแก้ไขปัญหาในส่วนของการขาดแคลนน้ำเพื่อการที่ชาวเกษตรกรในชุมชนอำเภอเสิงสางจะได้พ้นจากปัญหาดังกล่าวค่ะ ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนนะคะคนรักการเกษตรเอี่ยมเฮงค่ะตำบลกุดโบดอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาว่าที่ร้อยตรีวรพจน์คำศรีบุตรค่ะนายอำเภอเสิงสางได้เป็นประธานในการเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามนะคะการบันทึกข้อตกลงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรนะคะให้กับชุมชนในเขตอำเภอเสิงสางโดยมีทางด้านของนางยลดาหวังสุภกิจโกศลค่ะซึ่งเป็นประธานของบริษัทแป้งมันอุตสาหกรรมจำกัดและก็รวมไปถึงนายโปยนะคะปราสาทกลางเป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนของคนรักเกษตรเอี่ยมเฮงก็ร่วมมาในพิธีในการลงนามโดยมีทางด้านของนายเลิศศักดิ์นะคะสุขสวัสดิ์เป็นปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาค่ะและก็รวมไปถึงเกษตรกรนะคะในเขตของอำเภอเสิงสางก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ด้วยค่ะ ทางด้านของนายเลิศศักดิ์สุขสวัสดิ์นะคะปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาก็เปิดเผยค่ะว่าประชาชนในเขตอำเภอเสิงสางส่วนใหญ่นะคะประกอบอาชีพเกษตรกรรมซึ่งที่ผ่านมาค่ะอำเภอเสิงสางโดยเฉพาะในเขตของตำบลกุดโบดประสบกับปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรกรดังนั้นค่ะทางด้านของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมจึงได้เล็งเห็นความสำคัญและความเดือดร้อนของเกษตรกรจึงได้มีการจับมือกันนะคะกับทางวิสาหกิจชุมชนคนรักเกษตรกรเอี่ยมเฮงค่ะซึ่งก็มีแหล่งน้ำทั้งสิ้น7บ่อด้วยกัน ซึ่งถือเป็นแหล่งน้ำนะคะที่ใช้ในการเกษตรกรที่มีอยู่อย่างพอเพียงต่อความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่และบริษัทแป้งมันอุตสาหกรรมจำกัดด้วยค่ะก็จะได้มีการจัดการในส่วนของการวางระบบโครงข่ายน้ำอันมีถังแชมเปญนะคะถังสูบค่ะท่อส่งน้ำไปสู่แปลงเกษตรและก็ยังมีการในส่วนของการรับผิดชอบภาระค่าใช้จ่ายค่ากระแสไฟนะคะที่ใช้ในการปั๊มน้ำไปยังแปลงเกษตรให้กับเกษตรกรด้วยค่ะทั้งนี้นะคะก็จะช่วยให้ชาวเกษตรกรมีอาชีพและสามารถปลูกพืชผักได้ตลอดทั้งปีและยังเป็นการช่วยกันส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ